ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็ได้ออกมาแล้วนะคะกำลังเตรียมพร้อมขึ้นเวทีนะคะ
ขอพรพอโจก่อนนะครับ
เอาแม่รู้ทันไหม
ยังคือถามแนวนั้น
โอ้ย
ยังคือถามแนวนั้น
สบายดีคุณเนาะสนุกเลยโอ้ยพอคือว่าสบายของเมื่อ
สบายดีบ่เนาะแล้วถามว่าบ่ได้มาเป็นสบายห้องภาษาอีกเขาหลอกเพลงภาษา
โอ้ย
คาถาพูดเดินใช้ท่านก็อีกว่า คาถาคาถาพูดเดินใช้ท่าน
แหบอยู่ไม่นะปกติ ไม่แหบ
ชาวลำหาเลี้ยงชีวา
แม่งใหม่แม่งใหม่
จากบ้างมามาด้วยใจอาวรณ์ จนเราต้องทนขี้พ่อ
เมื่อกี้พ่อการใช้ทักทายด้วยภาษาอะไรครับ
แปดตุลาคม
เดี๋ยวน
แปดตุลาคมนี้นะครับ สาวสำหน่อยค่อยหัก นะครับ
หัวมันเสียหายไหม
แชร์แชร์คอมเมนต์กันหลายๆ
ถามบรรยากาศใส่
กินหนึ่งมาเลี้ยงแล้วก็คมชัดลึกอาวอร์ดฝากพี่น้องครับสองงานนี่แหละ ผมมีอย่างที่ฝากไรคมชัดลึกอาวอร์ดไปได้ที่หนึ่งเพลงไก่ได้หนึ่งมาเลี้ยงแมนครับ
หัวไผ่หัวไผ่
ฝรั่งใส่กันได้แบบนี้
เอมี่ไหมของเอมี่ไหม
เงินได้ดิ หัวไผ่
ของหนูเหรอ
คนละเท่าไหร่โดนหักเงินได้ดิ
เสร็จแล้วร้อยแล้วเสร็จแล้วร้อยกว่าบาท
รับผิดชอบร่วมกันแล้ววันตัว
ไปพี่ยุไปใช้ท้ายคลิปเลย
เดี๋ยวผมจะใส่ชุดนี้ขึ้นเลย
โอ้ยแบบนี้เหมือนเราเก็บกองอาญาเราจะมาบอกแค่ว่า
ครับ
ขีดเส้นทางให้รู้ บอกมีคำว่า ลบลุก ทางงาน หลักฐานยืนยันคนร่วมยิน ยิ้มบ่เต็ม ยอด
มึงจะหนาโง่แล้วว่ายังยัง
จังได้ ลูกสาวเจ้าเก่ง จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบน้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกลูก ผู้เป็นทุกอย่าง ห่วงแค่ลูกบ่ลำบาก
ดูแลแม่บีเด้อ
ที่โลกที่ลูกหา
อุ๋งอิง
เป็นพ่อเป็นหมอเป็น
ดูแลแม่บีดีๆเด้อ
ดูแลให้เต็มที่ เดี๋ยวพาแม่บีไปหาผู้บ่าว
มาหอดมือ
อะไรนะ
สิ่งที่ลูก
บอกดูแลแม่บีดีๆพอดีเลยจะพาแม่บีไปหาผู้เบากันนะ
พ่อ สายเลือดนักสู้
โหโห
ของพ่อของลูกนั้น
ขนาด ขนาดพ่อนนท์ยังไปหาผู้สาวเลยเนาะ
แม่
เออ
ใส่อีกพ่อใหญ่นี่
มีหลักฐาน
แต่ขนาดพ่อการใช้ก็ยังไปหานิดหน่อยอยู่วัด
ยามใดพ่อ
หลักฐานเยอะแยะเลย
เราไปเฮ็ดบุญ
ดีเอพ่อ
โอ้เราเห็นบุญ
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
สิโอ
ดี
ไปเฮ็ดบุญ
ยามใดคิดฮอด
ฝันจังสิพ่อ
ไปทำบุญโลกไปทำบุญ
สายเลือดนักสู้แรงสู้ที่พ่อเลี้ยงพ่อให้
ไปหลายไปหลายหลายจนได้จ้างหมอลำไปพระเบิ้งแล้ว
ทำบุญ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮงเฮงปังปังผู้คนนิยมชมชอบลูก
หน้าเวทีเยอะมาก คนเยอะ หน้าเวทีเยอะมากครับ
เป็นจังไร ลูกสาวของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอจากพ่อ
ยังแบบนั่งเสาไทยบ๊ายบายพ่อ
ให้ลูกชาย
การข้าวสิ
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้ จนพอ จุดหมาย แอบน้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอก ผู้เป็นทุกอย่าง ห่วงแค่ลูกบ่ลำบาก ที่โลกที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อของลูกนั้น ดีเอ คือฮอดพ่อเด คือฮอดทุกลม
เป็นสาวอาลาเลยป่ะนี่
หายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเด้อ
ผมผมคือนักดีได้ป่ะเนี่ยเขาเอามานี่บังลงไปก่อน
ยืมใจอันนั้นแน่ยายแหลมแน่ เอาอยู่ อุ้ยก็สิ่ง เดี๋ยวว่าอุ้ยอีหลี อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ยายแจม บ้านเขาบ้านเขาอย่าลองยายแหลมนี่สิไปลองยายแจม
คิดฮอดพอ
คือสิไปลองยายแจม
มาหอดสินใจเราพอว่าได้อยู่นั่น เป็นกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคนที่
เอามันมันปังปังลูก
เดินตามฝันเราสำเร็จแล้วพอพอโมมี่ครับ
ทั้งสองคน
ผมก็เช่นกันครับ
โอ้ย อันนั้นมันเสียเสียแล้วลูก
คิดว่า สิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมมอง สิ่งที่ผมลองสิ่งที่ผมล่ำพออยู่ในฝากผมเห็นครับ
ฮะ เออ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 
ลูกไส้เขาเจ้าเก่งกว่าพอครับ
โอ้ย
เป็นจังใด
กดว่าได้แหมกดชัตเตอร์ว่าได้
ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
มาทำ
ดี
ให้รูปแบบไปเนี่ย
เอ็นเอ
ต้องเป็นยา
จากพ่อ ส่งต่อ
จะได้รูปได้หน่อยไปเนี่ย
มาให้ลูกจ้า พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมา
เนี่ย เนี่ย มามาถ่ายรูปหน่อยลูก
ย แอบลอง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ
เขาก็ได้ติดตามย่ายลม
บอกอยู่
สายเลือดนักสู้ ดี เอ็น เอ คนจนผู้ยิ่งใหญ่
อัน จ้ะ ได้บ่ เออ
โชคดีที่ยังมีเอฟซีเคียงข้างอยู่
อยากได้ภาพนิ่งเนาะ
นะครับเอ้า
มาแบบที่เดียว
เดี๋ยวไป
นี่ก็ดีเอเพื่อนนี่ ดีเอพ่อโจด้วยนี่
หนูชื่ออะไรลูก
สายเลือดนักสู้ ลูกน้องลำเพลิน
ส่วนหนูล่ะคะ
น้องลำแพงด้วย
ฮะ
เดี๋ยวเจ๊ลำเปลี่ยนค่ะตา
ออกมาเพื่อจะสิว่าครัวมาต้องมีลูกนี่ตัว
เอาหูเหมือนอะไรผู้ที่สามกำลังสิเกิด
ว่า
เออ
อีกสองเดือนนี่บ่
อีกสอง
น้องยูทูบ
ยูทูบ ฝากไว้กับพี่กับน้องเขตที่ออกมาว่าอย่างไรดีหมอลำสายบุญวันนี้เป็นงานอายุวัฒนะของพระเดชพระคุณและหลวงพ่อพระครูเจ้าคณะตำบล บ้านเป็ดนะครับวันนี้ขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ทั้ง